วันนี้ต้องอยู่กับอีกหนึ่งตำนานนักสร้างที่แท้ทรู
The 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 the
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไบรอัน ตัน ที่ไบรอันให้เกียรติกับรายการนี้มาก ซึ่งเพิ่งถอดเฝือกเมื่อสักครู่แล้วมาเลย
แล้วมาเลย
คือถอดเฝือกไม่ใช่จมูกนะ คอ
เออ
ใส่เฝือกคอมา
ไม่ใช่ อย่างวันนี้ก็จะยิ้มแบบจักรวาลไม่ค่อยได้
เออ
ก็จะเป็นแบบยิ้มญี่ปุ่น
ยิ้มยังไง
ยังไงยิ้มญี่ปุ่น
เพราะว่า
เพราะว่ามันตึงๆแล้วเราเป็นคนที่แบบเราเป็นศิลปินอะ
เอาไปศิลปินเลย
สถาปนาเลยสถาปนาเลยเราก็เรียนการแสดงมาอะไรที่มันแสดงเราก็รู้
สถาปนาเลย ดูออกเรากัดตัวเองก่อนเลยบูลลี่ตัวเองก่อนเลยว่าเราเหมือนหงอคง
เออ
ไม่แล้วเราแต่งหน้าแบบเข้มมากแบบลิงอะลิงอะมงลงปุ๊บไวรัลทั่วโลกเนย่าซันซัน speech หรือว่าอะไรอะครีเอทีฟคือกาดอกจันเลยอะตอน speech อะที่ถอดวิกอะ touch ใจมากคือตากล้องร้องไห้อะตากล้องที่เป็นชายแท้อะ